พี่เด็กแนวคะ
นวพรครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอ
ครับ
อืมขอดูภาพรวมตลาดจากพี่เด็กแนวนิดนึงค่ะ
ก็ rebound ครับ ตลาดแข็งแรงกว่าเพื่อนบ้านนะฮะ rebound คืออย่างนี้ว่าเอ่ออาจจะมีความกังวลในอเมริกาก็จริงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีนักวิเคราะห์ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองว่าอย่างนี้ว่า
ค่ะ
การเมืองที่มันสับสนในอเมริกาเนี่ย มันกลายเป็นจังหวะที่ดีของภูมิภาคนี้นะ
ค่ะ
ที่อาจจะมีเม็ดเงินบางส่วนไหลเข้ามาลดความเสี่ยง ป้องกันความเสี่ยงในภูมิภาคนี้
อืม
ตรงนี้จะทำให้หุ้นไทยมีโอกาสเด้งๆได้ในช่วงนี้นะครับเพราะจะสังเกตว่าวันนี้เราแข็งแรง
ค่ะ เราแข็งแรง
นะครับ ก็เป็นข่าวที่ดีนะครับ
<laughs>
ก็ใครจะเลือกหุ้นอะไรก็เลือกไป ผมขอเลือกตัว laggard คือช่วงนี้ผมชอบเลือกตัว laggard คือหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่มันกำลังดูดีแต่ตัวมันเองขึ้นน้อยกว่าเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะเลือกตัวแบบนี้ ตัว laggard คือตัวที่ขึ้นน้อย หรือเป็นตัวที่มี พี อี ต่ำกว่าเพื่อน และผลประกอบการเติบโตดีนะครับ
ค่ะ
ผลประกอบการเติบโตไม่ดีเราไม่เอา
อืม
นะตัวสถาบันการเงินที่เป็นสถาบันการเงินขนาดเล็กหรือ leasing เนี่ยเมื่อพอสังเกตดูเนี่ยมาทุกตัวเลยนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นทุกตัวเลย แต่มีอยู่ตัวนึงขึ้นน้อยที่สุดครับ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้คือตัว ไอ เอฟ เอส ครับ
ไอ เอฟ เอส
ไอ เอฟ เอส Capital นะฮะตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
พี อี เพียง สิบเอ็ด เท่า ราคาหุ้นรอบนี้ถือว่าขึ้นน้อยมาก
อืม
แต่ผลประกอบการเติบโตดี
ค่ะ
และผมก็มองว่าเป็นหนึ่งตัว leasing ที่น่าสนใจ ผมมองอนาคต ไอ เอฟ เอส ค่อนข้างดีนะฮะ
ค่ะ
ค่อนข้างดี ทำธุรกิจหลายด้านเลยในเรื่องของการให้สินเชื่อต่างๆเนี่ย ผมว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่น่าจับตา
ค่ะ
หุ้น leasing ถูก เดี๋ยวก็ยกครับ เดี๋ยวก็วิ่ง หุ้นแพงๆ เริ่มเบาๆมือหน่อย ไปเล่นตัวถูก ถ้าจะเอาตัวใหญ่ก็ไปสวัสด์
อืม
เอ็ม พี แอล เอส แต่ถ้าเกิดมาตัวเล็ก ผมว่า ไอ เอฟ เอส เป็นตัวที่น่ามองครับ
ค่ะ
นะฮะ ให้แนวต้านไว้ที่เอ่อตอนนี้อะไร ตอนนี้ สามจุดสามแปดให้แนวต้านไว้ที่
สามจุดสามแปด
สามจุดห้าศูนย์ ครับ
สามจุดห้าศูนย์ นะคะ
แนวคัดครับ สามจุดสามศูนย์ ครับ
สามจุดสามศูนย์ แนวคัดค่ะ
ใช่ครับก็ฝากตัว
ค่ะ
ไอ เอฟ เอส หนึ่งตัวครับวันนี้
หนึ่งตัวนะคะ
ไอ เอฟ เอส นะครับ
ค่ะพี่ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ตัวเดียวครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับพี่เด็กแนวด้วยนะคะ วันนี้ก็มีหุ้นมาฝากหนึ่งตัวนะคะ ก็คือหุ้นของ ไอ เอฟ เอส นั่นเองค่ะ ก็ให้แนวต้านนะคะ อยู่ที่ สามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ แล้วก็ให้จุดคัดลอสด้วยนะคะ ที่ สามจุดสามศูนย์ บาทค่ะ แล้วก็อย่าลืมจุดคัดลอสกันด้วยนะคะ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สามบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ สำหรับ ไอ เอฟ เอส ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกับทางด้านคุณนิพนธ์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ